สวัสดีครับ น้านาย family ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องบองโปนครับ ครอบครัวเนี่ย วันนี้เรามาชมการฝึกซ้อมของน้องบักจอย ตามสบายเลยครับ จัดไป <laughs> เอาเลย นี่ การเข้าโรงเรียนก็ต้องแบบนี้นะครับ มีครบหมดทุกอย่าง จอยนี่ทรงสวยนะครับ น้องจอยนี่ทรงสวยนะ อนาคตนี่น่าจะเป็นช้างที่รูปหล่อนะครับ เป็นช้างที่รูปหล่อแน่นอนครับ สำหรับน้องบักจอย วันนี้ควาญมาทำอะไรครับ
มาฝึกครับ
มาหมุนห่วงด้วยใช่ไหมครับ ชุดบาสด้วยใช่ไหมครับ นี่ครูฝึกครับ
การกับช้างแสดงครับ
อ๋อ จะได้รับการพิจารณาในการเข้าชม ไม่ใช่เข้าชม ในการ ไปไหนแหละ เอา ไปไหนแหละ หมุนห่วงไป หมุนเลย ฝึกคนเดียวจะได้มีสมาธิ ที่ไม่มีสมาธิก็เพราะว่าตอนนี้มีกล้องอยู่
หมุน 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 มา หมุน มา
นี่ครับ ครูฝึกครับผม สวัสดีครับ ก็น้องมันนี่กับคุณพี่แสนสุขนะครับ นี่เป็นครูฝึกช้างน้อยนะครับผม ก็ช้างแสดงน่ารักเล็กๆ ตัวน้อยๆ นะครับ ผ่านมือหมดแล้วนะครับผม นี่
ยังไม่ผ่านมือ
ผ่านมือหมดแล้วครับผม
ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ
ศึกษา
ยังไม่ถึงขั้นเป็นครูนะครับ
ถ่อมตัวมากครับ ถ่อมตัวนะเนี่ย
แต่ว่าผู้พากย์นี่ก็ผ่านสนามมาเยอะ
ผู้พากย์ไม่เอาแล้วครับผม
เจ้าของช่องน้านาย
น้านาย family ครับผม
นะครับ อันนี้ก็คือคุณครูเหมือนกันนะครับ
เป็นคุณครูที่เกษียณไปแล้วครับผม
อันนี้เกษียณนะครับ
เกษียณ เกษียณแล้ว นี่ฮะ ก็ดู ดู บอกแล้วต้องดูนะฮะ ดูห่างๆ ครับ
ชุดบาสพ่อ เดี๋ยว ลองชุดบาส
ลองชุดบาส ลองชุดบาส ลองชุดบาสดู <laughs> อย่าเสียวบอล อย่าเสียวดาก น้องยังตื่นๆ อยู่ครับ น้องยังตื่นเต้นอยู่ น้องยังตื่นเต้นอยู่นะครับ นี่ อนาคตก็จะอยู่ในลานแสดงครับ น้องบักจอยนี่สังกัดของโลกของช้างนะครับผม นี่ต้องฝึกไว้นะครับ ต้องเข้าโรงเรียนนะครับ ช้างอายุ 2 ขวบขึ้นนะครับ ต้องได้รับการฝึกการเข้าโรงเรียนนะครับ โดยจะมีครูฝึกก็คือควาญนั่นแหละนะครับ แล้วก็นะครับ มีผู้ที่ รู้เกี่ยวกับวิชาการฝึกช้างนะครับคือวิชาการฝึกช้างมันไม่มีวิชาตายตัวนะครับมันไม่มีการเรียนการสอนนะครับเหมือน นะวิชาคณิตวิทย์ นะฮะภาษาไทยนะฮะ ก็ต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับผมนะต้องมีผู้ประสบการณ์อย่าง ควานของน้องเมนนี่นะครับควานของน้องเมนนี่นี่ก็ถือว่าเป็นควานช้างที่มีความสามารถในเรื่องการฝึกช้างนะครับผมนะครับเป็นคุณครูฝึกช้างนะฮะ ฝึกช้างในที่นี้ก็คือฝึกให้รู้จัก การแสดงนะครับให้รู้จักคุ้นเคยกับลูกบอลเตะบอลนะการนั่งการนอนนะครับนั่งนอน รู้จักการใช้ภาษาฝึกภาษานะครับว่านั่งนอนยังไงแบบไหนนะครับนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับของการฝึกช้างก็คือต้องให้ช้างได้ นะฮะรู้จักการ ผจญภัยนะครับ แบบไม่ต้องมีคุณแม่ นะครับอยู่ด้วยนะครับก็ต้องออกจาก แม่ได้นะครับออกห่างจากแม่ได้โดย นะครับไม่กังวลแล้วก็ไม่คิดถึงแม่นะครับหรือว่าเป็นการแยก แม่นะครับแยกลูกแยกแม่ก่อนนะครับให้ได้เรียนรู้แบบใช้ชีวิตแบบ โดยไม่มีแม่ที่คอยดูแลนะครับเขาจะอยู่กับควานนะครับหลังจากที่ฝึกให้รู้จัก นะครับอยู่คนเดียวแล้วนะครับอยู่เชือกเดียวแล้ว ก็จะปล่อยให้อยู่กับแม่เหมือนเดิมนะครับให้น้องเรียนรู้ นะครับเรียนรู้นะครับหาประสบการณ์เองนะครับอยู่กับควานนะครับ หลังจากที่รู้ภาษาเสร็จแล้วก็จะให้อยู่กับแม่เหมือนเดิมนะครับ พอเวลาจะเอาออกไป นะครับผจญภัยนะครับออกไปเชือกหนึ่งนะครับก็น้องก็ไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้วน้องก็ไม่คิดถึงแม่แล้วนะครับนี่นะก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับนี่ นะนี่เป็นการฝึกเตะบอลครับผม วิชาฝึกช้างไม่มีวิชาแบบสำเร็จรูปนะครับ ไอเดียใครไอเดียมันนะครับความสามารถใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับผม ค่อยๆเตะสะกิดไปนิดนึง ต้องขยันด้วยนะครับตอนเช้าเนี่ยต้องขยัน ขยันเดินขยันฝึกนะครับขยันเข้าโรงเรียนนะครับ ทรงสวยนะครับทรงได้เลยนะครับน้องจอยนี่ พ่อเป็นสีดอนะครับเชื่อไหมครับพ่อเป็นสีดอแต่ลูกออกมานี่เป็นพลายเฉยเลย ไม่น่าเชื่อนะครับ มีโอกาสจะเป็นแบบนี้น้อยมากนะครับ มีโอกาสแบบนี้น้อยมากเลยนะครับผม นะ ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆสะกิดค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> เวลาทำได้ควานก็แล้วก็มี นี่มีของรางวัลให้ด้วย ของรางวัลก็จะเป็นอ้อยเป็นกล้วยบ้างนะครับผมนี่ เตะบอลเตะบอล ฮึบ ว่าไงว่าไงลูก <laughs> ลองชุดบัตรอันนี้ ลองถือบัตร ลองถือชุดบัตร ว่าไง ว่าไง ไปแล้ว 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 <laughs> เอาไง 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 เฮ้ย เจอ เจอ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เออ เอาละ เกือบละ เกือบละ เอาละ เอา ส่ายหัว เอา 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 ฮึบ ค่อยๆ รู้จักโยน รู้จักหยิบก็โอเคแล้ว ขยันหน่อย ขยันหน่อยก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ดูทรงว่าช้างเชือกนี้ฝึกง่ายมากนะ ฝึกง่ายไหม ฝึกง่ายไหม มีสะดุ้งนะ มีสะดุ้งตกใจนิดนึง <laughs> มีสะดุ้งนิดนึง <laughs> เสียงลูกโป่งมีสะดุ้งนี่ ช้างไม่สะดุ้งนะ ควาญนะสะดุ้งนะเมื่อกี้ อ่ะ ลูก อ่ะ อ่ะ โอ้ <laughs> มีสะดุ้งนิด มีสะดุ้งหน่อย ตื่นเสียงลูกโป่ง มาที่ลานแสดงต้องได้รับรู้ทุกอย่างครับ เสียงดัง เสียงค่อย ตื่นเต้น โอ้ ส่ายหัว เอ้ย เอา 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 การฝึกช้างต้องใจเย็นนะครับท่านผู้ชมครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับผม ต้องใจเย็นๆ นะครับ นี่ โอ้ ถ้าทำได้อยู่นะ ตบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย จำ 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 <laughs> ทำได้ก็ให้กินนะฮะ ทำได้ก็ให้กิน วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการฝึกช้างนะฮะ ของทีมอาจารย์ฝึกช้างน้อยนะครับผม อาจารย์จากมินนี่แสนสุขนะครับ อาจารย์เบิร์ดนะครับผม อาจารย์เบิร์ดนะ ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ไม่รีบอยู่แล้วครับ ก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปนะ การฝึกช้างเนาะนะครับ จะให้เป็นวันเดียวก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ คนที่ฝึกช้างก็ต้องใจเย็นด้วยนะครับผม นี่ใจเย็นนะฮะ นี่ผ่านการประสบการณ์เยอะนะครับ ก็จะคุ้นเคยกับช้างน้อย ช้างใหญ่ ช้างตัวใหญ่ได้นะครับผม นี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบักจอยด้วยนะครับผม อนาคตข้างหน้านะครับ ก็จะได้เห็นบักจอยเข้ามาในลานแสดงนะครับผม แล้วก็คงจะเก่งกว่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม บาย ดูครับว่าทำได้หรือเปล่า ดูว่าจอยทำได้ไหม อึบ อึบ เอ้ย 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 ลุ้น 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 บักจอยลุ้น ไอ้ยา <laughs> ไป แค่นี้แหละครับผม